ทำไมของดีถึงขายไม่ได้นะคะนี่หน่อยบอกเลยนะมีหลายคนที่แบบเยอะมากที่ของตัวเองอ่ะเป็นของดีใช่ไหมแล้วก็มีคุณค่ามากเลย แต่ขายไม่ได้นี่หน่อยบอกเลยนะจริงๆไม่ใช่ความผิดคุณหรือสินค้าคุณนะแต่จริงๆคุณแค่ไม่รู้เรื่องการตลาดแค่นั้นเองแล้วบางคนบอกโหยก็ไม่อยากทำให้มันเป็นธุรกิจก็ไม่อยากแบบเอาเปรียบคนอื่นนี่บอกไม่เกี่ยวต่อให้คุณไม่ทำธุรกิจ คุณก็เอาเปรียบคนอื่นได้ <laughs> เพราะฉะนั้นทำการตลาดที่ดีแค่นั้นเองนี่นะวันนี้มีลูกศิษย์คนหนึ่งชื่อคุณนุอ่าให้คุณนุคุณนุมาบอกหน่อยว่าเอาของดีของเขาเนี่ยเอาไปทำการตลาดแล้วแบบได้ผลเลยอ่ามาให้คุณอ่าคุณนุนี่ขายอะไรอยู่คะตอนนี้
สวัสดีครับ ทำเกี่ยวกับบ้านน็อกดาวน์นะฮะ แล้วก็เป็นพวกงานก่อสร้างต่าง
บ้านน็อกดาวน์เชียงรายนะอยู่ที่เชียงรายนะ
ที่จริงทำมานานแล้วครับห้าหกปีนะครับ
อืม
คนติดตามก็เยอะนะครับ แต่ว่ามันเจอปัญหาที่เข้าไปหาลูกค้าไม่ไม่โดนไม่ตรงกลุ่ม
อืม ไม่ตรงกลุ่ม อืม
หลังจากที่ผมแอบติดตามคุณนิดหน่อยนะครับ
<laughs> แอบเรียนแอบเรียน
<laughs> แอบเรียนนะฮะ ติดตามเข้าไปแอบดูอยู่หลายครั้ง
<laughs> อืม
ผมลองมาปรับใช้นะฮะ ระยะเวลาแค่สองเดือนนะครับ ยอดขายผมเปลี่ยน
ให้เขาทริคหนึ่งเช่นอะไรที่เอาไปแบบไปทำแล้วเฮ้ยได้ผลเลย
คือทริคหลักๆที่ผมใช้ในการขายบ้านปิดการขายเลยนะฮะ หลักๆคือโปรโมชั่นวันเดียวถึงเขายังยังไม่พร้อมสร้างนะฮะ
นั่น
แต่เขาเจอโปรโมชั่นหรือเขาติดตามเรามาสักระยะเนี่ย เขาจะตัดสินใจได้ง่ายมาก
อืมแล้วมีบางคนที่มาจากเมืองนอกเลยตัวเองอยู่เมืองนอกนะแต่ว่าจองก่อนนี่คือการตลาดที่ดีคืออะไรรู้ป่ะ
ใช่ครับ ก็คือ win-win ด้วยครับผม
ใช่มัน win win ตรงที่ว่าคุณได้เงินก่อนแล้วคุณชัวร์คุณมีลูกค้าแล้วแล้วเขาก็ได้ราคาพิเศษด้วยเพราะว่าเขาเลือกที่จะซื้อคุณก่อนแค่นี้เอง
ใช่
win ไหมอ่ะเพราะฉะนั้นการตลาดที่ดีไม่ได้หมายความว่าต้องเอาเปรียบใครเพราะต่อให้คุณไม่ทำการตลาดคุณก็เอาเปรียบคนอื่นได้ <laughs> โอเคไหมเพราะฉะนั้นเอาเทคนิคนี้ไปใช้ไปตามเพจคุณนุ้ได้ที่ไหน
ก็บ้านน็อกดาวน์เชียงราย by เซียแกนโฮมนะครับ ใครที่ผ่านมาทางเชียงราย
นี่
หรือว่ามีที่ดินมีอสังหาที่เชียงรายก็ฝากติดตาม แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของเมืองเชียงรายนะฮะ ก็คือการก่อสร้างบ้านน็อกดาวน์เป็นระบบที่ทันสมัยแล้วก็รวดเร็วนะครับ
อืม อ้าวดีมากเลย
ซึ่งมันมาตอบโจทย์ในในยุคปัจจุบันมากๆนะ
นะถ้าอยากอยู่บ้านมีบ้านพักที่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยอืม
ใช่ หาช่างไม่ได้หรือว่าเอ่อเจอปัญหาสารพันปัญหาบ้านนะฮะ ผมก็พร้อมพร้อมให้คำปรึกษานะครับ
อืม
เพราะว่าก็ผมเป็นสถาปนิกด้วย
อ้าวดีมาก โอ้ดีจัง
ก็ก็คือจะพร้อมให้คำปรึกษาได้ทุกมิติในส่วนของสารพันปัญหาบ้านนะครับ
โอ้โอเคชื่อนี้ดีคอนเซปต์นี้ดีโอเคไปตามเขาได้นิดหน่อยไปละวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับผม ครับ